<laughs> ฝีมือหนูทั้งราวเลย ขอบคุณค่ะอ่ะเอาอีก เอาอีก นี่น้องเกลตากเองคนเดียวนะคะ
ไม้ยังไม่พอ เอา
เอาอะไรเพิ่ม
เอานู้นมา
เอาไม้เพิ่ม เดี๋ยวเอาไม้เอาให้ มาให้ ดีมาก เอาตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย วันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยต้อง ยัดทุกอย่างมาตาก ข้างในหมดเลยนะคะ ตัวสุดท้าย นี่คือฝีมือเธอทั้งราวเลยนะคะ <laughs> แอบดูแอบดู ส่วนคนนี้นะคะ ไม่ทำอะไรนะคะ เป็นตัวยุ่งนะคะ ยุ่ง น้องกวินทำอะไรอยู่ กวินทำอะไรครับ
หมาแขวน ยิง
ตัวสุดท้ายแล้วยัง ตัวสุดท้ายแล้วยัง โอ้ยปรบมือ